สวัสดีครับพี่น้อง พอกับอ้ายแสน ชาแนลคือเก่า มาฉีด ระเบิดหัวพี่น้อง ระเบิดหัวมันสัมปะหลัง นะครับมันกะที่เขาสามเดือน นะครับ อีกสามมื้อนะครับสามวันกะเต็มสามเดือนพอดีนะครับพี่น้องมันแปลงนี่ของอ้ายแสนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมาฉีดระเบิดหัว นะครับพี่น้อง มันกะถ่วมหัวแล้วล่ะพี่น้องคุณนะ ถ่วมหัวพอดี ฉีดก็ดีเขายากแน่ นะครับกะให้ ธาตุอาหารทางใบกับธาตุอาหารทางราก ควบคู่กันไปน้ำนะครับพี่น้องเนาะ มันก็ยังจะได้รับ สารอาหารเต็มที่เนาะ เดี๋ยวไปฉีดกันเลยนะครับพี่น้องเนาะบัดนี้ โอ้ ฉีดกันเลยพี่น้อง มันก็สูงแน่พี่น้องโอ้ ไปทางไหนก่อนเนาะ ไปทางนี้เลยพี่น้อง โอ้ถ่วมหัวมันถ่วมหัวพอดีพี่น้อง ถ่วมหัวพอดี ไปทีละ ไปอย่างเนี้ย โอ้ โอ้ อย่างยากพี่น้อง อย่างยากอย่างยากโอ้โอ้ อู้เขายาก ไปนี่กันพี่น้อง ไปสิกันเนาะ นี่แหละพี่น้อง ยากยากเนี่ยจังน้อย เนาะครับเนาะ มือหนึ่งถือกล้องพี่น้องโอ้ไปอย่างแน่ นี่ล่ะ มีใบหยิกใบงอเนี่ยจังน้อยแปลงนี่พี่น้อง มาเอานี่กะใครเนี่ย เนาะ เนี่ยใส่แงงหน่อยอยู่ มันมันสูง สูงแน่พี่น้อง โอ้ ไปยากเนาะ ไปยากแน่พี่น้อง ตากล้องมามีพี่น้องอันนี้ละ มีตากล้องให้